สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกช่องเช่นเคยช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์ วันนี้ไม่ได้เดินออกกำลังกายนะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าเจ็บหัวเข่า ก็สวก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่ได้เดินออกกำลังกายวันนี้ก็เดินชม สวนปาล์ม ของลุงสะวิสห์นะครับนี่ เช้านี้ก็เลยเดิน ในสวนปาล์ม พาท่านผู้ชม มาชมสวนปาล์ม ปาล์มสวนนี้ อายุ สิบปีแล้วนะครับนี่ สูงแล้ว ผลผลิตก็มีบ้างแต่ไม่เต็มที่เพราะว่าความแล้งนะครับ ความแล้งฝนไม่ตก ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นสวนปาล์มจริงๆนะครับท่านผู้ชมนี่ เพราะว่าไม่รกเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าขึ้นชื่อว่าป่าปาล์ม ก็ต้องรกสักนิดแหละครับ <laughs> ถ้าป่าปาล์มนี่ป่ายางนี่ก็ต้องรกนะครับไม่เตียน แต่อย่างนี้เขาเรียกว่าป่าปาล์มจริงๆนะครับนี่ ส่วนนี้ก็ ผมก็เป็นคนตัดหญ้าเองนะครับ ถ้าตัดหญ้าก็ตัดช่วงระยะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ฝนเริ่มปลายปลาย ถ้าฝนเริ่มปลายปลายนี่ก็สามารถที่จะตัดได้ครับท่านผู้ชม พอตัดเสร็จพฤศจิกาแล้วก็มาธันวาฝนก็จะเริ่มแรงนะครับก็ จะ หญ้าก็จะอยู่ ได้นานนะครับจนกระทั่งป่านนี้เดือนเมษาท่านผู้ชมดูหญ้านะครับนี่ ตัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาพอดีความร่ม ของใบปาล์มนะครับ ที่ประสานถึงกัน ก็ทำให้หญ้า ก็จะไม่ขึ้นนี่นะครับหลายเดือนแล้วนะครับ ธันวามกรากุมภามีนาเมษาสามสี่ห้าเดือนเลยท่านผู้ชม นี่ก็อยู่ประมาณนี้ ก็ยังอีกไม่กี่วันก็เริ่มจะตัดได้แล้วนะครับนี่คือปาล์ม สิบปีอายุนะครับอายุ วันนี้ไม่ได้เดินไม่ได้วิ่งนะครับ มีปัญหาเรื่องหัวเข่า ก็ พาท่านผู้ชม มาชมสวนปาล์มเลยตอนเช้าๆ ก็ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดกระบี่เช่นเคยนะครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็เจ็ดโมงกว่าก็จะเห็นว่าท้องฟ้าแจ่มใสเลย ร้อนเพ่งๆเลยนี่ไอ้ยะนู่ นู่ ร้อนจริงไม่มีก้อนเมฆเลยท่านผู้ชมเล่ตา เล่ตานู่นู่ <laughs> โอ้วันนี้ร้อนแค่เซ็ตเลยท่านผู้ชมเออ ฮ่าย เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมสวนปาล์มสวนนี้เสร็จเดี๋ยวก็เดินในสวนปาล์มอายุ ห้าปีนะครับ สี่ปี อายุสี่ปี นี่ก็ถือว่า สวนนี้ก็ยังโอเคนะท่านผู้ชมยังเป็นสวนปาล์ม <laughs> ยังเป็นสวนปาล์มนะครับตรงนี้เตียน แต่ถ้ารกมากๆก็เรียกว่าป่าปาล์มอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ อย่างเตียนอยู่ปีหน้าคงจะปีนี้ปลายปีคงจะตัดไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าสวขึ้นเรื่อยๆ คือกำลังใจนะสู้ท่านผู้ชมแต่ว่า ร่างกายนี่ไม่อำนวยซะแล้วนะครับ ตั้งแต่คอหัวไหล่เอว เข่า เท้า จะมีปัญหาทั้งหมดเลยนะครับเป็นเส้นยึดบ้างเจ็บไหล่เจ็บหลังอะไรประมาณนี้ ถ้าหากว่าไปแบกเครื่องสะพายเข้าอีกก็เรียบร้อย นะครับ หัวเข่าก็ดังกรอกแกรกกรบเกรียบกรอบแกรกนะครับนอนกลางคืน แต่ยังดีนิดนึงว่านอนหลับอยู่นะครับกลางคืนแต่ว่าตีหนึ่งก็ตื่นแล้ว ส่วนนี้เป็นปาล์มสี่ปีนะครับนี่ ปาล์มนี่พันธุ์ยูนิวานิช ท่านผู้ชม นี่ครับ ยูนิพันธุ์ยูนิวานิช ส่วนนี้เป็น ปาล์มสี่ปีท่านผู้ชม วันนั้นลุงสวิทย์มา สบายเครื่องตัดหญ้ามาตัด เพราะว่าพอเขาตัดเสร็จแล้วมันมันโล่งภาษาใต้นะครับนะมันโล่งเก็บไม่หมด ตัดแล้วเก็บไม่หมด เพราะว่าปลายปลาย รอบรอบโคนนี่จะรกก็เลย จัด ไป หลายต้นนะครับนี่ ก็น่าดูนิดนึงน่าดูมากทีเดียวก็เป็น ป่าป่าปาล์มขึ้นนะครับนี่ นี่ใต้โคนก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ดกไม่เอ่ยดกนะครับนี่ นี่ก็พันธุ์ยูนิวานิชนะครับนี่ประมาณนี้ นี่เป็นแถบนี้เริ่มรกแล้วนะครับนี่นี่ถ้ารกอย่างนี้ เวลาแทงลูกปาล์มมาแล้วมันจะกลิ้งเข้าไปข้างในจะมองไม่เห็น งวดที่แล้ว หลงนะครับคือตัดออกมาแล้วหลงหลายหลายหลายทลายนะครับสี่ห้าทลาย ดูอีกทีเน่าแล้ว นี่ท่านผู้ชมดูแดด แสงแดดที่แผดที่เผา ต้นนี้เอามาปลูกซ่อมนะครับนี่อันนี้รื้อถอนไปแล้วนี่แตกออกมาแล้วอีกแล้ว แหมที่ให้ตายไม่ตายนะครับนี่ แตกออกมาอีกแล้วว่าปาล์มผู้ตามปาล์มตัวผู้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินไปดูกันหน่อย ลุงสะวิสห์จัดไปหลายต้นนะครับตัดเองนะครับนี่ นี่ เตียนลึงๆไปลุย นี่ นี่คือ สวนปาล์มน้ำมันนะครับ ที่ ลุงสะวิสห์ดูแลอยู่นะครับ เริ่มสุกแล้วนะครับนี่ นี่สุกแล้ว วันนี้ก็เดิน ดูสวนปาล์มให้ท่านผู้ชมได้เดินชมสวนปาล์มตอนเช้าๆ ตอนเจ็ดโมงในอากาศที่ แจ่มใสมากเลยทีเดียว อันนี้เริ่มสุกแล้วนะครับนี่ ถ้าพูดถึงพูดถึงทำปาล์มนะครับก็ถือว่าถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเหนื่อยทั้งนั้นแหละ นู่นไอ้นู่นเป็น ไม้รวก ที่ผมปลูกเอาไว้นะครับไว้ใช้สอยไว้ทำราวผ้าไว้ทำค้างถั่ว ต่างๆนะครับ ว่าจะเอาออกแต่ก็เห็นแม่บ้านบอกอย่าเอาออกเอาไว้ใช้ประโยชน์เอาไว้กินหน่อโดยเฉพาะไว้กินหน่อไว้ต้ม เพราะว่าหายากนะครับ ไม่รวกนะครับไม่ใช่ไม้ไผ่ไผ่รวกเขาเรียก เวลาฤดูฝนนี่ได้กินหน่อ กันเต็มที่เลยนะครับนี่ ไผ่รวก ตอนที่ปลูกปาล์มใหม่ๆท่านผู้ชมก็จะภรรยาผมเป็นคนขยันนะครับ <laughs> ไม่ยอภรรยาเองแล้วจะยอใครน้อยเหลา โอ้อีดำมาเกลือกตรงนี้แล้ว นี่ก็จะปลูกตะไคร้ไว้ ช่วงระหว่างอกปาล์มครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าได้ผล หลายชุดแล้ว นี่คือสวนปาล์มสี่ปีเต็มนะครับเมษานี้ ถือว่า สี่ปี ลูกกระดกดีนะครับนี่ เกือบทุกต้นนะครับท่านผู้ชม สองชั้นสามชั้น นี่ครับท่านผู้ชมก็เดินมาสุดแล้วนะครับ สำหรับปาล์มสี่ปีนะครับ นี่ โอ้แดดจัดเลยท่านผู้ชม แดดร้อนมาก นี่ปาล์มใหญ่นี่ก็อีกสวนนะครับนี่ก็สิบปีกว่านะครับนี่ ก็มาทะลุอีกสวนหนึ่งอีกนะครับสองสวนผ่านไปแล้วนะครับ นี่ บางต้นก็มีลูกบางต้นก็ไม่มีนะครับนี่ นี่ก็เป็น ป่าปาล์มอ่าเป็นสวนปาล์มนะครับเป็นสวนปาล์มไม่ใช่ป่าปาล์มนะครับนี่ เรื่องหญ้าก็ผมจัดการเองนะครับนี่คนเดียวเพราะว่าพื้นที่แค่สี่ห้าไร่นะครับ หรือว่าใกล้กับบ้านพัก หรือว่า สามารถที่จะทำได้นะครับ วันละนิดวันละหน่อยนะครับ นี่ ก็ ถือว่าสวนปาล์มใหญ่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับก็สิบกว่าปี ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นสวนปาล์มได้นะครับเพราะว่า ท่านผู้ชมดูหญ้าจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นป่าปาล์มก็จะรกกว่านี้นะครับนี่ เวลากองทางปาล์มไม่รู้จะเอาไปไหนนะครับเวลาตัดเสร็จก็ต้องกองลักษณะนี้นะครับกองระหว่างอก ก็กองก็อยู่ประมาณนี้ นี่แดด เจ็ดโมงกว่าครับเกือบแปดโมงแล้วท่านผู้ชมดูแดด แดดจัดมากนะครับแล้วก็ทีท่าว่าจะฝนจะตกไม่ค่อยมีเลย แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเวลาฝนโอกาสที่จะฝนตก ก็อยู่ประมาณนี้เลย ครับ นอกจากนี้ก็ ที่เป็นสวนปาล์มตรงนี้ ผมเว้นไว้ทำสวนผสมนะครับอันนี้ก็ได้อัปเดตไป หลายคลิปแล้วนะครับก็ ทำสวนผสมก็ปลูกทุเรียนนะครับปลูกทุเรียน แล้วก็ปลูกไอ้มะม่วงหิมพานต์ไว้บ้างเนาะสุกแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ก็คั่ว เม็ดเมล็ด กินนะครับนี่ แล้วก็ปลูกทุเรียน แต่ว่าแล้งครับท่านผู้ชมนี่ต้องเอาถังน้ำเขียวๆนี่มาขังน้ำไว้ เพื่อที่จะได้รด วันละครั้งสองวันครั้ง น้ำลำบากเรื่องน้ำ ตรงนี้ก็เป็นส่วนผสมเป็นมะม่วงหิมพานต์นะครับนี่สุก ลูกสุก มะพร้าวส้มโอฟักแขวงแตงโมฟักแขวงไม่มีนะครับนี่นี่ก็ทุเรียน ทุเรียนพันธุ์นะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูไอ้ลูกแดงๆนี่ นี่ นี่ มะม่วงหิมพานต์ ตรงนี้ก็เป็นเงาะท่านผู้ชมนู่นเงาะก็มีนู่นออกดอกแล้วนู่น ออกดอกแล้ว ปีนี้น่าจะดกดีนะครับ ข่าก็มี ไอ้นี่สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมนี่แกงได้แล้วอุจจาระเหล็กนี่ ขี้เหล็กงามดีนะครับนี่ ขี้เหล็ก พอดีผมไปแต่งแต่งแต่เอาตะไคร้มาตัดตัดแล้วอู้ยอดงาม นี่มะปริง ผมก่อไฟครับท่านผู้ชมก่อไฟตรงนี้นึกว่าไม่ถึงช่วงฤดูร้อน ด้วยไฟมันพุ่งขึ้นไปข้างบนนู้น โอ้เล่นเอาตายเกือบหมดเลยยอด นึกว่าจะไม่ถึงนะครับโอ้หน้าแล้งนี่ไม่ได้เลยนะครับก่อไฟนี่เรียบร้อย เรียบร้อยเลย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่คือสวนผสม เดินออกกำลังกายในสวนนะครับ นี่ก็ได้งานนิดหน่อยนะครับนี่ มะม่วงหิมพานต์ก็ตัดออกมันเยอะเกินนะครับมันแตกออกมาอีกก็เอามีดสับๆพลาสับๆนะครับนี่ได้งานแล้วนี่ ครับก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เช้านี้ เดินออกกำลังกายในสวนนะครับนี่ ก็ถือว่า ชื่นอกชื่นใจนะครับอันนี้ต้นมะนาวมะนาว นะครับก็มีที่ขังน้ำท่านผู้ชมนี่ก็ต่อน้ำไว้ ครับก็สมควรแก่เวลานะครับวันนี้ก็คงจะต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ลุงด้วยนะครับคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย